สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคครับในที่สุดเนี่ยโหมด สองสอง เนี่ยก็กลับมาให้เล่นกันแล้วนะผมตอนนี้เนี่ยคือผมเล่นกับพี่ชิลลี่นะผมมีอ่าประมาณ สองสาม แมตช์มาให้ดูนะผมแล้วก็คือแบบแต่ละแมตช์เนี่ยบางแมตช์เนี่ยเจอที่หนึ่งด้วยนะฮะก็ต้องรอลุ้นนะผมบอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะผมจะว้าวยังไงเนี่ยต้องรอดูแมตช์ที่เจอที่หนึ่งนะอาจจะอยู่แมตช์ท้ายๆหน่อยนะผมมาดูแมตช์แรกกันดีกว่านะผม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมอ่าเป็นคลิปที่อัดนะผมอันนี้ผมพากเอานะฮะ ก็ผมจะพยายามสลับมุมของผมแล้วก็สลับเป็นมุมของพี่ชิลลี่ให้ได้ดูหลายๆมุมแล้วกันนะฮะ โอเคครับอันนี้เป็นมุมของพี่ชิลลี่ที่ผมมาเป็นลูฟี่เองนะผมส่วนผมเป็นอาคายนูนั่นเองนะโอเคมาเริ่มกันเลยนะผม ก็เหมือนพี่เขาได้จะไปดึงธงฝั่งนู้นก่อนนะผมผมเป็นคนดึงธงแรกนะฮะ อ่ามาเปิดมาก็เอาเลยครับผมต่อยต่อยดูแล้วก็ skill ไปหนึ่งที่อุ้ยแต่เซนโงคุ ไม่โดนนะผมแล้วก็อึ้งรัวหมัดไปแตกเรียบร้อยนะผม อันนี้ทางด้านผมบ้านผมเจอกับคุซันนะ โอเคแล้วก็สอยหมัดไปเรียบร้อยนะผมโดนไปเต็มๆนะผม อ่าตอนนี้ฝั่งนู้นพี่เขาก็ดึงธงได้เรียบร้อยแล้วนะผมคุซันหลบแต่ก็ไม่รอดผมแพ้ทางอยู่แล้วนะ โอเคสบายๆนะผมฝั่งนู้นเหมือนจะหยิบหนวดขาวมานะผมแต่ว่าอุ้ยโดนขัด skill ไว้ก่อนนะผมก็อืมเรียบร้อยตายอย่างรวดเร็วนะผมดอฟฟี่ดอฟฟี่ยังไงอุ้ยอันนี้ผมหลบไม่ทันนะฮะ โอเคเหลือสิบวิเท่านั้นเองนะผมเกมนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะชนะใสๆได้ผมอีกห้าวิเท่านั้นนะโอเคเหมือนฝั่งนู้นจะทำอะไรไม่ได้เลยนะผมแล้วก็ <laughs> โดนไปนะผมเกือบตายนะผมแฟรงกี้โอ้โหโคตรแรงเลยนะโอเคครับเกมแรกเนี่ยก็จบไปผมด้วยชัยชนะนั่นเองนะผมโอเคครับมาดูเกมที่สองกันดีกว่านะผมมันมีอยู่ด่านเดียวนะผมโอเค อ่าฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนจะตรึงเอาเรื่องอยู่นะผมก็หยิบมาเป็นอาคาเหมือนเดิมนะผมส่วนพี่ชิลลี่เนี่ยหยิบมาเป็นอุนตินั่นเองนะครับผม โอเคมาดูนะครับว่าเกมนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมเอาจริงผมก็จำไม่ได้หรอกผมเล่น <laughs> ผมเล่นไปผมอัดไปเนี่ยผมก็บางบางจังหวะผมก็จำไม่ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเคครับ มาดูกันดีกว่าครับผม อ่าครั้งก่อนเนี่ยพี่ชิดี เอ็ม วี พี ไปนะฮะ มาดูครั้งนี้เนี่ยผมจะมีโอกาสได้ เอ็ม วี พี บ้างหรือเปล่านะผมโอ้ฝั่งนู้น โอ้มาหยิบมาเป็นหนวดดำแล้วก็นามินะผม เอ่อนามิสายวิ่งอย่างนี้ต้องมาดึงธงบ้านหน้าบ้านเราแน่นอนนะแต่ว่า เขาไม่ดึงนะ <laughs> ผมดึงมาบ้านตัวเองแทนนะแล้วก็เออผมก็เลย ถอยหมัดไปนะผมโลไปครึ่งหลอดนะผม นี่ทางด้านฝั่งพี่ชิลิเนี่ยก็ เล่นหนวดดำเกือบตายเลยนะผม skill โคตรแรงเลยนะ ulti จังหวะนี้ก็เราก็ดึงธงไปสองธงแล้วนะผม แต่ว่ายังไงโอ้โหเออนี่ฮะจังหวะโคตรสวยเลยนะผมคือแบบโอ้โหซิกแซก skill ของ ulti เนี่ยคือมันโดนยากมากเลยนะโอกาสแต่ว่าหืมพี่ชิลินี่เล่นแบบโอ้โหการจังหวะดีมากนะโดนไปสองตัวเลยนะผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เหมือนว่าจะชนะใสๆเหมือนเดิมนะผมแล้วก็โอเค ยังไงสามสองหนึ่งเรียบร้อยนะผมแล้วผมก็ตายด้วยนะ <laughs> โอเคครับเกมนี้ก็ชนะเหมือนเดิมนะผมพี่ชิลีก็ได้จะ เอ็ม วี พี เหมือนเดิมนะโอเค โอเคครับมาดูเกมต่อไปนะผมก็เหมือนโอ้โหฝั่งนู้นมีไคโดสองตัวนะฮะ แล้วก็มีโรเจอร์โอเด้งแชงโอ้โหมาครบเลยนะผมผมจะมาเป็นอาคาเหมือนเดิมนะผม แล้วก็พี่ชิลี่เหมือนจะเปลี่ยนมาเป็นลูฟี่นะผม โอเคก็มาดูครับว่าเกมนี้จะชนะไหมนะผม เกมนี้เนี่ยยังไม่ใช่เกมที่เจออันดับหนึ่งนะผมผมไม่ได้โม้นะผมเจอจริงๆนะอันดับหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องแต่ต้องรอดูนะว่าชนะหรือแพ้นะผม <laughs> ต้องรอดูจริงอ่ะผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยว้าวแน่นอนนะผมว้าวแบบโอ้โหอะไรแบบตะลึงแน่นอนฮะแต่ก็มาดูแมตช์นี้ก่อนแล้วกันนะฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนจะหยิบมาเป็นไคโดนะผมแล้วก็เดนจิโร่นะผมส่วนฝั่งผมเนี่ยหยิบมาเป็นอ่าอาคานะผมผมหยิบเป็นอาคานะส่วนพี่ชิลี่หยิบเป็นลูฟี่นั่นเองนะ ก็มาดูผมว่าจะชนะไหมนะ แต่ก็ไคโดเดี๋ยวน่าจะเฝ้าธงหน้าบ้านนะผม โอเคอันนี้เป็นมุมมองของพี่ชิลลี่นะผมเป็นเล่นเป็นลูฟี่ เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ โอเคดึงธงมาจังหวะนี้นะผมเดจิโร่มาอีกอืมโดนไปหนึ่งหมัดนะผมแล้วก็ต่อยหนึ่งที <laughs> แต่อย่างรวดเร็วนะผม เอ่อจังหวะนี้ผมกำลังนัวเนี่ยไคโดอยู่รู้สึกจะไม่ไหวด้วยนะแล้วก็อื้อพี่ชิลลี่มาช่วยผมแต่ว่าอืมมันไคโดมันเล่นมุมนิดนึงนะฮะ โอเคไคโดเตรียมพ่นไฟมาแต่เหมือนจะไม่ไม่โดนนะผม โอเคอีกตัวหนึ่งหยิบมาเป็นโรเจอร์นะผม อ่าจังหวะนี้แต่ผมหยิบมาเป็นอีโซนะ มีทั้งไคโดมีทั้งโรเจอร์นี่อีโซนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผมแล้วก็อ่าโดนปาดไปนะผม โอเคไคโดมาออกจากธงอย่างนี้ก็อืมแต่ผมไม่ยิงไม่โดนไคโดนะผมโดนหรือไม่โดนไม่รู้นะคือมันติด bug ล้มนะจังหวะนี้แล้วผมก็นี่ละยิงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะพยายามยิงไคโดไปเรื่อยๆนะผมจังหวะนี้จะพยายามดูดเลือดนั่นเองนะผมเนี่ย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 เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเลือดเต็มเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวเอง <laughs> ไคโดเตรียมพ่นไฟอย่างนี้ว่า perfect dodge สบายๆนะแล้วก็เตรียมสะบัดกระสุนแตกเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ก็ดึงธงเลยนะครับผม อ่าทางด้านพี่ชิลลี่เนี่ยเหมือนจะอ๋อโดนโรเจอร์ฆ่าไปหรือเปล่านะผมลูฟี่แต่ก็น่าจะพยายามแย่งธงอยู่นะ ทางฝั่งผมเนี่ยมีโอเด้งเกิดขึ้นมานะผมแต่ว่าเอ้ยโอเด้ง skill พลาดนะแล้วก็นี่แล้วอุ้ยติดมือทั้งคู่นะผมจังหวะนี้ ยังไงฮะติดบูทั้งคู่เหมือนกันนะผมอ๋อ ทางฝั่งพี่ชิลลี่เนี่ยเหมือนจะเล่นเป็นอาคาแล้วกำลังเจอโรเจอร์อยู่นะผมไม่น่าใช่ปัญหาแล้วเท่าไหร่นะแล้วก็เรียบร้อยผมโรเจอร์แตกไปนะผมเขากำลังจะดึงธงอยู่นะผมโอเด้งก็แตกเหมือนกันนะ โอเค รอฝั่งนู้นเกิดเลยนะผม เกิดมาเป็นแชงนั่นเองนะผมแล้วผมก็โดนปาดตายไปนะผมเรียบร้อยผมต้องให้พี่ชิลลี่แบกแล้วผมจังหวะนี้สวยผม perfect dodge สวยยังไงยังไงอย่าให้มันดึงธงนะผม สวยแล้วสบายแล้วผมเหลืออีกสิบวิเท่านั้นนะ เหมือนแชงจะไปอ่าดึงทางนู้นผมแล้วผมเล่นเป็นวิสต้าไปสกัดแชงไว้อยู่นะจังหวะนี้ ไคโดเหมือนจะไม่ไหวนะผมจังหวะนี้แล้วก็โดนหมัดไปอ่าไม่โดนนะผมมันแบบ <laughs> มันเดินมั่วเลยไคโดไม่รู้ auto click หรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าใช่นะโอเคครับแมตช์นี้ก็ชนะไปนะผมคนที่ได้ เอ็ม วี พี เนี่ยก็เป็นพี่ชิลลี่เหมือนเดิมนะผมโอเค โอเคครับมาดูเกมต่อไปดีกว่านะผม ก็มารอดูฝั่งนู้นฮะอันนี้ฮะ <laughs> เกมนี้แหละไอเกมนี้แหละดูดู นี่ผมที่หนึ่งนะผมอ่าโนเนมหรือเปล่าหรอคือตอนนั้นเนี่ยที่เจอเนี่ยก็ตะลึงกันเหมือนกันนะผมก็ยังลังเลอยู่ว่าเออเขา hack หรือเปล่านะผมแต่ก็อ่าไอแมตช์นี้เนี่ยคือเขาเหมือนจะไม่โชว์การ hack นู่นนั่นเลยนะก็เล่นปกติของเขานั่นเองนะผม ก็ผมก็หยิบมาเป็นอาคาผมพี่ชิลีก็หยิบมาเป็นลูฟี่เอ็กเหมือนเดิมนะฮะฝั่งนู้นเนี่ยก็อันดับหนึ่งเนี่ยหยิบมาเป็นอ่าลูฟี่เอ็กนะผมยังไม่เวลร้อยเลยนะเวลแปดสิบกว่าเองมั้งนะผมเมื่อกี้โอเคครับเริ่มเกมมาผมก็ไปดึงธงแรกปกตินะครับผมก็พอดึงเสร็จปุ๊บมาจ้าเอ๋พอดีอ้วแล้วก็โดน <laughs> โดนบาดไปผม skill หนึ่งทีก็หมัดอีกหนึ่งทีแตกแล้วผมอย่างด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะนี่ผมเวลแปดสิบแปดสิบแปดเองนะผม over boost เนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะผมจังหวะนี้ผมก็ฉิบมาเป็นอีโซนะครับผมส่วนพี่ชิลลี่เนี่ยก็กำลังเอ่อ ประสบปัญหากับดอฟฟี่อยู่นะจังหวะนี้ยังไงครับผมอ้อเหมือนจะ <laughs> เหมือนจะไม่รอดเหมือนกันนะแต่ว่ายังไงอืมติดโล่ดอฟฟี่ผมแต่โล่แตกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอ่าไม่ทันแล้วนะ ผมก็ <laughs> กลัวลูฟี่เหมือนกันนะผมตอนแรกจะดึงธงนึกว่าลูฟี่จะไปแล้วแต่ว่าไม่ใช่มันหลอกโอ้ย ก็โดนอยู่ดีผมผมก็สะบัดกระสุนไปลูฟี่ก็ไม่กระเด็นอีกแล้วก็เรียบร้อยตามตามภาษานะผมตายอยู่แล้วนะอีโซไม่ไหวนะ ก็เลย <laughs> เหลืออีกหกวิห้าวิคือไม่ทันแล้วนะผม แล้วผมก็ลนรัวไม่รู้จะเลือกตัวอะไรนะผมก็กำลังอึ้งอยู่นะว่าโหมันเกิดขึ้นเร็วมากนะแล้วก็จบไปด้วยความพ่ายแพ้นั่นเองนะผมฆ่าไม่ได้สักตัวเลยนะผมโอเคครับก็ประมาณนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้โชว์ skill เทพอะไรมากนะผมคิดว่าเป็นคลิปอ่ะเฮฮาแล้วกันนะผมถ้าใครมีความเห็นอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ